ในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอล แทบไม่มีนักเตะคนไหนในโลกนี้ที่จะประสบความสำเร็จในสนามมากรวมกันเทียบเท่ากับดานี่ อัลเวส แบ็คขวาระดับตำนานของทีมชาติบราซิล เขาคว้าแชมป์รวมกันทั้งระดับเยาวชนและชุดใหญ่ นับรวมทั้งสโมสรและทีมชาติมากถึง 43 แชมป์ในตลอดอาชีพค้าแข้ง ซึ่งมีเพียงลิโอเนล เมสซี่ที่คว้าแชมป์ได้ 44 ครั้งเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเขา ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอทาสของกิเลสเปลี่ยนจากชุดแข่งเป็นชุดนักโทษ ดานี่ อัลเวส ปัจจุบันในวัย 40 ปี ดานี่ อัลเวสต้องปิดฉากอาชีพค้าแข้งของเขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสาเหตุไม่ใช่เพราะสภาพร่างกายที่ร่วงโรยครับ ไม่ใช่การประกาศแขวนสตั๊ดของตัวเขาเอง แต่เป็นเรื่องของปัญหาพฤติกรรมนอกสนามทำให้อัลเวสต้องสูญเสียทุกอย่าง ทั้งชื่อเสียง โอกาส ครอบครัว และแม้กระทั่งอิสรภาพ เชื่อว่าแฟนบอลทุกคนคงไม่มีใครไม่รู้จักดานี่ อัลเวส นี่คือแบ็คขวาที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดตลอดกาลของโลกคนหนึ่งเท่าที่เคยมีมา เขาคือแบ็คขวาที่ได้ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของฟิฟโปรมากที่สุดถึง 8 ครั้ง และไม่ว่าเขาจะไปเล่นที่ไหน เขามักจะคว้าแชมป์เป็นว่าเล่นเสมอ แชมป์แรกในอาชีพของอัลเวสเกิดขึ้นตั้งแต่การเล่นอาชีพสโมสรแรกในบ้านเกิดกับบาเอียเมื่อปี 2002 โดยรายการแรกที่เขาได้ชูโทฟี่มีชื่อว่าโคปาโดนอร์เดสเต้หรือการแข่งขันฟุตบอลถ้วยระหว่างทีมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิล ชื่อของอัลเวสเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ เมื่อย้ายไปแจ้งเกิดที่ยุโรปกับเซบียาแชมป์ยูโรปาลีก 2 สมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เขาเป็นแบ็คขวาตัวหลัก ซึ่งด้วยลีลาการเติมเกมบุกที่สุดมัน มีลูกฟรีคิกที่อันตรายเป็นทีเด็ดทำให้ในปี 2008 บาร์เซโลนาทุ่มเงินกว่า 35.5 ล้านยูโร ซึ่งถือเป็นราคาที่แพงเป็นอันดับต้นๆของโลกสำหรับนักเตะกองหลังในเวลานั้น ที่บาร์ซ่าคว้าตัวไปเป็นกำลังสำคัญของทีมนานถึง 8 ปี อัลเวสคือส่วนสำคัญช่วยให้บาร์เซโลนาคว้าทริปเปิลแชมป์ถึง 2 สมัยในปี 2009 และปี 2015 เขาได้แชมป์ลาลีกาถึง 6 สมัย และเคยชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากถึง 3 ครั้ง ขณะที่ช่วงเวลาหนึ่งฤดูกาลที่ย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัว เขาก็ช่วยให้ทีมม้าลายคว้าแชมป์ทั้งเกาโชซีรีอาและโคปาอิตาเลียได้ในซีซั่น 2016-2017 ก่อนที่จะไปล่าแชมป์ต่อเนื่องที่ฝรั่งเศสกับเปแอสเชซึ่งช่วง 2 ฤดูกาลที่เขาไปเล่นที่ปารีสไม่มีถ้วยรางวัลไหนในฝรั่งเศสที่เขาไม่ได้มันมาครอง แม้กระทั่งตอนกลับไปเล่นที่บราซิลอีกครั้ง เขาก็ยังช่วยให้เซาเปาโลคว้าแชมป์คัมเปโอนาโตเปาลิสตาหรือแชมป์ลีกสูงสุดของรัฐเซาเปาโลมาครองได้ในปี 2021 ขณะที่ความสำเร็จกับทีมชาติบราซิล เขาก็กวาดมาหมดแล้วครับ ทั้งแชมป์เยาวชนโลก แชมป์โคปาอเมริกา แชมป์คอนเฟเดเรชั่นคัพ และเหรียญทองโอลิมปิก ขาดไปเพียงแค่แชมป์ฟุตบอลโลกอีกเพียงรายการเดียวเท่านั้น สโมสรล่าสุดที่ดานี่ อัลเวสไปเล่นด้วยคือปูมาสอูนาม ทีมในลีกสูงสุดของเม็กซิโก แต่ณเวลานี้เขากลายเป็นนักเตะไร้สังกัดเพราะพฤติกรรมนอกสนามของเขาทำให้เขาต้องถูกยกเลิกสัญญาเมื่อช่วงต้นปี 2023 เรื่องราวที่ทำให้ชีวิตของดานี่ อัลเวสนั้นดิ่งลงเหวครับ เกิดขึ้นหลังจากที่เขาลงเล่นให้ทีมชาติบราซิล เป็นครั้งสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์โดยทีมแซมบ้าตกรอบ 16 ทีม ด้วยการดวลจุดโทษแพ้โครเอเชีย ซึ่งหลังจากที่เสร็จภารกิจกับทีมชาติแล้ว ช่วงนั้น ฟุตบอลลีกสูงสุดของเม็กซิโก ในครึ่งฤดูกาลหลัง หรือที่เรียกกันว่าเคลาซูล่ายังไม่ได้เริ่มทำการแข่งขันทำให้อัลเวสใช้เวลาไปเที่ยวเตะที่ไนท์คลับเมืองบาร์เซโลนาสถานที่ที่เขาคุ้นเคยดี สมัยที่ยังเป็นนักเตะของบาร์ซ่า และนั่นคือที่ที่เหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้น วันที่ 30 ธันวาคมปี 2022 ดานี่ อัลเวสไปที่ไนท์คลับที่ชื่อว่าซัตตัน ในเมืองบาร์เซโลนา และได้ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศ และทำร้ายร่างกายหญิงสาววัย 23 ปี ซึ่งเหยื่อได้ไปแจ้งความทันทีภายใน 24 ชั่วโมง ก่อนจะยื่นฟ้องอย่างเป็นทางการในวันที่ 2 มกราคมปี 2023 เหยื่อเล่าเหตุการณ์ว่าเธอถูกพนักงานของไนท์คลับพาไปพบกับอัลเวสที่ห้อง VIP จากนั้นอัลเวสได้บังคับให้เหยื่อนั้นจับอวัยวะเพศ โดยที่ฝ่ายหญิงนั้นไม่เต็มใจถึง 2 ครั้ง เรียกให้เธอตามเข้าไปในห้องน้ำและกีดกันไม่ให้ออกมา เขาเหวี่ยงเธอลงกับพื้น เขาตบหน้าเธอ เขาบังคับให้เธอก้มลงทำออรัลเซ็กจับเธอไปพิงกับอ่างล้างหน้า แล้วพาเธอกลับไปล่วงละเมิดในห้องส้วมจนสำเร็จความใคร่โดยไม่ได้ป้องกัน รายงานจากสื่อของสเปน อย่างเอลเปริโอดิโกระบุว่าคราบอสุจิที่เก็บได้จากช่องคลอดของเหยื่อ และเสื้อผ้าของฝ่ายหญิง และร่องรอยคราบอสุจิที่เก็บได้ในพื้นในห้องน้ำไนท์คลับ ตรงกันกับ DNA ของดานี่ อัลเวส ขณะที่โรงพยาบาลก็ให้การรับรองว่าเธอมีบาดแผลที่หัวเข่า ซึ่งตรงกับการให้การของฝ่ายหญิงที่บอกว่าเธอถูกบังคับให้ก้มลง แถมคราบลายนิ้วมือในที่เกิดเหตุก็ยังตรงกับคำให้การของเหยื่อทุกอย่าง นั่นทำให้หลักฐานทุกอย่างมันมัดแน่นดานี่ อัลเวสจนดิ้นไม่หลุด เขาจึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจแคว้นกาตาลันจับกุมเมื่อวันที่ 20 มกราคมปี 2023 โดยถูกคัดค้านประกันตัว สาเหตุที่ไม่ให้ประกันตัวเพราะประเทศสเปนกับบราซิลไม่มีกฎหมายส่งตัวนักโทษระหว่างกัน ถ้าหากปล่อยให้อัลเวสไม่ถูกคุมขัง มีโอกาสสูงมากที่เขาจะใช้เครื่องบินส่วนตัวหนีกลับไปบราซิลเพื่อหนีคดีอย่างถาวร ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ต้นสังกัดล่าสุดของดานี่ อัลเวสอย่างปูมัสอูนาม ต้องตัดสินใจยกเลิกสัญญาโดยทันที และหลังจากนั้นมาอัลเวสต้องใช้ชีวิตในซังเตมาโดยตลอด จากรายงานข่าวที่ผ่านมาครับดานี่ อัลเวสทำให้ตัวเองหมดความน่าเชื่อถือ เพราะกลับคำให้การไปมาตลอด ช่วงแรกๆที่เกิดเรื่องอัลเวสบอกผ่านสื่อว่าเขาไม่รู้จักกับเหยื่อ และยืนยันว่าผู้หญิงสร้างเรื่องกล่าวหา เพื่อหวังก่อให้เขาเป็นข่าว และหวังทำลายชื่อเสียงนักฟุตบอลของเขาให้เสื่อมเสีย อย่างไรก็ตามครับ เมื่อถึงวันที่ต้องไต่สวนกันในชั้นศาลครั้งแรก อัยการมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดว่าอัลเวสเข้าไปในห้องน้ำกับฝ่ายหญิงจริงทำให้แบ็คขวาชาวบราซิลกลับคำพูดว่าเขาเข้าห้องน้ำไปถ่ายอุจจาระเฉยๆ โดยมีฝ่ายหญิงอยู่ห้องข้างๆ และไม่มีการล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้น แต่อัยการก็ยังมีหลักฐานเด็ดอีกครับ นั่นคือคราบอสุจิที่ตรงกับ DNA ของเขาอยู่บนพื้นห้องน้ำทำให้อัลเวสแถต่ออีกครั้ง โดยบอกว่าฝ่ายหญิงเต็มใจทำออรัลเซ็กให้ ในวันที่ 17 เมษายน ปี 2023 ซึ่งเป็นการขึ้นให้การต่อหน้าผู้พิพากษาเป็นครั้งที่ 2 ดานี่ อัลเวสยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงจริง แต่ก็เป็นไปด้วยความสมัครใจ ซึ่งเหตุผลที่เขาโกหกทุกคนก่อนในตอนแรก เขาบอกว่าทำไปเพื่อไม่ต้องการให้ภรรยารู้ว่าเขานั้นนอกใจ ซึ่งหลังจากที่มีหลักฐานทุกอย่างว่าดานี่ อัลเวสได้ทำการล่วงละเมิดโดยที่ฝ่ายหญิงไม่ได้ยินยอมจริงๆ อดีตแบ็คขวาทีมชาติบราซิลก็อ้างว่าเขาได้ทำไปด้วยขาดสติเพราะเมา สิ่งที่ทำให้ดานี่ อัลเวสน่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่งมากขึ้นไปอีกสำหรับเรื่องนี้ เพราะเขาไม่ใช่หนุ่มโสด เขาคือผู้ชายที่แต่งงานมีครอบครัวมาแล้วถึง2ครั้ง ภรรยาคนแรกของอัลเวสชื่อว่าดิโนล่าซันตาน่าซึ่งเคยทำหน้าที่เป็นเอเย่นให้กับสามี ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน2คน แถมปัจจุบันก็โตเป็นวัยรุ่นกันแล้ว แต่ทั้งสองต้องหย่าร้างกันในปี 2011 โดยยังคงความสัมพันธ์กันแบบเพื่อน และยังช่วยกันดูแลลูกๆต่อไป ว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้อัลเวสหย่ากับภรรยาเก่า เพราะเขาอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจอผู้หญิงอื่นที่สาวกว่าและสวยกว่า ในปี 2017 ดานี่ อัลเวสแต่งงานเป็นครั้งที่ 2 ในชีวิตกับโจนาซานซูเปอร์โมเดลสาวสวยชาวสเปนที่อายุน้อยกว่าอัลเวสถึง 9 ปี ทั้งสองพบกันครั้งแรกเมื่อปี 2015 ก่อนจะตกลงจัดพิธีแต่งงานกันแบบเงียบๆในเดือนกรกฎาคมปี 2017 โจนาซานคือนางแบบสาวสวยระดับแถวหน้าของโลกครับ และเป็นเจ้าของแบรนด์แฟชั่นหรูมูลค่าระดับเหยียบ 10 ล้านเหรียญสหรัฐ แถมยังช่วยดูแลลูกๆของอัลเวสเป็นอย่างดี และยอมตามติดสามีไปทุกที่ที่เขาย้ายไปค้าแข้ง แต่การกระทำของอัลเวสที่ไม่น่าให้อภัยทำให้เขาต้องสูญเสียภรรยาที่ดีพร้อมไป โดยโจนาซานตัดสินใจฟ้องหย่าแบ็คขวาคนดังมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้ว และประกาศยุติความสัมพันธ์กับสามีอย่างเด็ดขาด ในเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาครับอัยการสเปนเสนอต่อศาลให้สั่งจำคุกดานี่ อัลเวสนาน 9 ปี และยังเรียกร้องให้เขาจ่ายเงินเยียวยาเหยื่อเป็นจำนวน 150,000 ยูโร หรือราวๆ 5.77 ล้านบาท และห้ามเข้าใกล้หรือทำการติดต่อเหยื่ออีกเป็นเวลา 10 ปีด้วย อัลเวสไม่สามารถออกมาใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ นับตั้งแต่ถูกควบคุมตัวเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว เขาถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำและเพิ่งขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีครั้งสุดท้ายไปเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของปีนี้ ซึ่งสุดท้ายครับในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ปี 2024 ศาลสเปนก็ประกาศคำพิพากษา อัลเวสต้องโทษจำคุกนาน 4 ปี 6 เดือน และหลังจากพ้นโทษจำคุกแล้ว เขาจะถูกคุมประพฤติอีกนานถึง 5 ปี ห้ามเข้าใกล้หรือทำการติดต่อกับเหยื่อเป็นเวลา 9 ปี 6 เดือน และต้องจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายให้กับเหยื่อ 150,000 ยูโร ทนายของอัลเวสพยายามช่วยขอให้ศาลนั้นผ่อนปลนโทษลง โดยอ้างว่าแบ็คขวาชาวบราซิลก่อเหตุลงไปเพราะเมา แต่ศาลสเปนไม่ยอมรับคำโต้แย้ง พวกเขาชี้ชัดว่าคุณไม่สามารถใช้การดื่มแอลกอฮอล์เป็นข้ออ้างในการก่อพฤติกรรมร้ายแรงเช่นนี้ได้ ขณะที่คำกล่าวอ้างของอัลเวสที่เผยว่าฝ่ายหญิงเองก็ดูมีท่าทีอยากมีเซ็กกับเขา โดยมีหลักฐานจากภาพในกล้อง CCTV ในไนท์คลับที่เผยให้เห็นท่าทีของฝ่ายหญิงว่ามีการเต้นแบบแนบชิด และแสดงท่าทางยั่วยวนแบ็คขวาชาวบราซิล แต่ศาลเห็นว่านั่นไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงจะยินยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยความเต็มใจ ส่วนคำค้านของอันเวสที่เผยว่าฝ่ายหญิงนั้นเลือกที่จะไม่หนีไปเองนั้นก็ฟังไม่ขึ้น เพราะเธอตกอยู่ในอาการหวาดกลัว และไม่เต็มใจที่จะมีอะไรด้วยอย่างชัดเจน ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาครับ สเปนมีกฎหมายให้ความยินยอมทางเพศฉบับใหม่ ชื่อว่าร่างกฎหมาย Solo Sí es Sí หรือแปลเป็นไทยได้ว่า ใช่เท่านั้นคือใช่ ซึ่งกฎหมายนี้จะทำให้การนิ่งเฉยไม่ขัดขืนหรือเมา ไม่ได้หมายความว่าเป็นการมีเพศสัมพันธ์ด้วยความยินยอมเสมอไป เซ็กที่ถูกกฎหมายต้องเป็นเซ็กที่สมยอมทั้งสองฝ่ายจริงๆเท่านั้น ซึ่งถ้าหากมีหลักฐานและพยานทั้งหมดที่พิสูจน์ได้ว่า คุณบังคับขืนใจอีกฝ่าย คุณสามารถโดนลงโทษคดีล่วงละเมิดทางเพศได้เลย นี่ถือเป็นคดีตัวอย่างนะครับของประเทศที่บังคับใช้กฎหมายเข้มงวด และนี่คืออุทาหรณ์ที่น่าจะทำให้หลายๆ คนตระหนักดีว่าไม่ว่าคุณจะมีชื่อเสียง มีเงินทอง หรือเป็นมืออาชีพที่เก่งกาจขนาดไหน แต่ถ้าคุณไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง และทำเรื่องร้ายแรงที่สังคมให้อภัยไม่ได้ ไปเพียงแค่ครั้งเดียว ทุกสิ่งที่คุณสะสมมาทั้งชีวิต มันอาจจะพังทลายไปได้เลย ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ